UPDATE Cursed Arena Free Kashimo และมาพร้อมกับตัวละครใหม่ Kusakabe ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป โคกพี่ร้ายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ID ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมมาที่อัปเดตแรกนะครับผม อัปเดตแรกก็คือตัวคาชิโมะปล่อยให้เล่นฟรีแล้วนั่นเองนะครับผมคาชิโมะเนี่ยเราจะต้องมาคุยกับ master ก่อนนั่นเองนะครับผมคุยกับ master ไปครับผมเราต้องทำ quest ของ master ให้ครบ 100% ก่อนนะครับผมเราถึงจะสามารถเล่นคาชิโมะได้นั่นเองนะอันนี้ก็เลือก quest นะครับผมในการทำนะ ตัวของคาชิโมะนะครับผมพี่จะไม่ได้มารีวิวให้ดูนะเพราะว่าเราจะต้องไปทำ quest ก่อนนั่นเองนะครับผมของพี่ยังไม่ได้ไปทำนะส่วนใครที่ทำมาแล้วก็ปล่อยให้เล่นฟรีเรียบร้อยนะครับผมแล้วมาถึงอัปเดตถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว Early Access ใหม่นะตัว Early Access ใหม่ก็คือ Kusakabe นะครับผมตัวที่โผล่ออกมานะครับผมในภาคของชิบูย่านะตอนที่สู้กับซูคุนะนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทำอะไรซูคุนะไม่ได้นะตัวนี้มาแล้วมาดู skill พร้อมกันนะครับผมมา3 skill เลยนะตัวนี้เอาเรื่องจัดขอทดสอบนะครับ skill 1ครับ คุ้นไหมคุ้นไหม skill 1นี่มันเวอร์จิลชัดๆ <laughs> กูว่าเวอร์จิลชัดๆเลยว่ะเฮ้ย ไหนลอง skill 2ดิ โอ้ damage เท่าไหร่เมื่อกี้นี่ damage 16% นะครับผม skill 2 What the hell นี่มันยูตะชัดๆว่ะมันเอา skill ยูตะมาใช้นี่ว่ะไหน skill 3ครับ อ๋อ โอ้โห skill 3ปาดนะครับผมปาดไปด้านหน้าแล้วก็เฉือนเฉือนเฉือนด้วยนะลอง skill 1ไหม skill 2จับมาฟัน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 เอฟเฟกต์สวยนะครับผม skill 3มันจะปาดไปด้านหน้า ไอ้โห ไม่ชอบการสั่นของกล้องเลยว่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Kusakabe นะครับผมตัวดีๆก็มีไม่เอามานะครับผมโอ้เอาชอบเอาตัวประกอบมาคุณไม่เข้าใจ dev เลยว่ะเขาอาจจะชอบเวอร์จิลก็ได้แต่ว่าเวอร์จิลมันไม่ใช่ตัวในจูสึไคเซ็นไงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าชอบดาบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอัปเดตถัดมานะผมจะเป็นในส่วนของตัวฮิคุรุมะนะครับผมเขาบอกว่าตัวนี้เพิ่ม domain expansion เข้ามานะครับผม ตัวนี้มีโดเมนกับเขาแล้วนะเรามาดูพร้อมกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็บอกว่าเพิ่ม Awaken 2เหรอเฮ้ย Awaken 2เลยเหรอใช่เปล่าเขาบอกว่า skill 3ของฮิกุรุมะเนี่ย rework มานะครับผมแต่ก่อนมันชื่อว่าโฮอิตนะเปลี่ยนเป็น Hammer Throw เลยนะครับผมเรามาดูพร้อมกันว่ามันเป็นยังไงนะ skill 3โบะงัดแล้วก็ อ้อปาค้อนไปแล้วก็เกี่ยวกลับมานะ <laughs> คล้ายๆปาค้อนแบบบูมแมลงนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ถือว่า combo ได้ดีนะครับผมมาผมเรามาดูท่ากางอาณาเขตของตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผม
お前は
โอ้โห
自分が悪だと気づいていない
เอาเรื่อง
最もどす黒い悪だ。
มา skill 4
領域展開。
ว้าว
お前のことは聞いている。
เอาว่ะ
了解なんかできない。
อันนี้
死ぬのはお前だからだ。
คือ Awaken 2นะครับผม Awaken 2ก็จะมีด้วยกัน2ท่านะมาดูพร้อมกันนะครับผม ไถ อันนี้ท่าหนึ่งนะครับ ไอ้ โห one shot เลยเหรอโอ้โห Awaken 2ใช้ได้ท่าเดียวนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยการกางอาณาเขตของตัวนี้เนี่ยผม skill 4นะ มันจะจับศัตรูเข้ามาในอาณาเขตแล้วก็จะเป็นหลังจากที่จบอาณาเขตก็จะกลายเป็น Awaken 2นั่นเองนะครับผมมาเรามาลองทำดู
領域展開。
นี่ จับเข้ามาในอาณาเขตนะผม เข้ามาพิพากษานั่นเองนะ
お前のことは聞いている。
นี่
了解なんかできない。死ぬのはお前だからだ。
เรียบร้อยครับผมเราก็จะมีดาบออกมานะครับผม ไหนลอง skill 2ดิ โอ้โห เฮ้ยเข้า cutscene ด้วย เฮ้ย โอ้โห บึ้ม one shot ครับผมอ้าวหายเลยครับผม ulti ใช้ได้ skill เดียว <laughs> จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนตัวของฮิคุรุมะนั่นเองนะถ้าใครชอบตัวนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น Early Access นะต้องมี Game Pass ก่อนนะครับผมส่วนตัวพี่รู้สึกว่าโอ้โหแอนิเมชันทำดีมากเลยนะแอนิเมชันสวยนะครับผมเป็นแหวกแนวด้วย map อื่นยังไม่ค่อยมีตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมแต่แบบนี้ทำแอนิเมชันมาดีมากครับแล้วก็ตัวนี้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมน่าจะเหลือ ulti ขั้น2อีกประมาณ2 skill หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้ว่า dev เขาจะใส่มาหรือเปล่านะครับผมอีก2 skill นะพี่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ map นี้ตั้งแต่อัปเดตไหนก็ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วนะครับผม Cursed Arena นะเป็น map แรกๆที่พี่เล่นเลยนะครับผมเกี่ยวกับจูสึไคเซนนะ map นี้ ตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่มันมี4ตัวละคร3ตัวละครอ่ะตอนนี้มีโอ้โหตอนนี้มีเยอะมากอะตัวละครเป็นตัวละครที่ล่าจากบอสด้วยตัวละครที่ล่าจาก quest ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมจะเป็นในส่วนของการ nerf ตัวละครนะครับผมนั่นก็คือยูตะนะครับผมไหนเอ่ยยูตะอ่ะตัวนี้ยูตะก็คือโดน nerf ไปนั่นเองนะมาเดี๋ยวพี่จะบอกว่าโดน nerf อะไรบ้างนะครับผม skill แรกนะครับผม Breeze Breaker นะครับผม skill 4นะจะไม่ทำให้ stun อีกต่อไปเมื่อใช้ Black Flash พลาดนะครับผม นี่ไง แต่ว่าถ้า Black Flash ไม่โดนนะครับผม เราก็จะไม่สามารถ stun ศัตรูได้นะ ต้อง Black Flash ให้โดนจังหวะสุดท้ายด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะ damage แรงอยู่นะนี่ จับ skill 4มาครับ ต้องหันหลังด้วยเห็นปะจังหวะมันไม่โดนนะครับผมศัตรูก็ไม่โดน Black Flash ด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะผม skill 4นะโดน nerf ไป ถ้าศัตรูไม่โดน Black Flash นะครับผมศัตรูก็จะไม่โดน stun ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ skill 3นะครับผม แต่ก่อนมันชื่อว่า Breeze Blade Strike นะครับผม แต่ตอนนี้คือเปลี่ยนมาเป็น Black Flash แล้วนะ ไหนลองดูดิ อ่ะ ก็จะเป็น Black Flash ธรรมดานะครับผม กดปุ๊บก็คือติด Black Flash เลยนะ skill นี้ ก็จะประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เขาบอกว่า skill 3เนี่ย cooldown จะเพิ่มขึ้นมาจาก 20 วินะครับผมเป็น 40 วินะ โอ้โห เพิ่มมาเป็นเท่าตัว damage 50 นะ จะลดลงมาเหลือ 32 นะครับผม ไหนลองดิ บึ้ม โอ้โห เต็มจอ จริงๆด้วยครับผม จาก damage 50 นะแต่ก่อน ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ 32 เองนะครับผม cooldown ก็จะเพิ่มเป็นประมาณ 40 วินะ อันนี้คือ cooldown 40 วินะครับผม แล้วก็ skill 4นะผมสามารถบล็อกได้นะ เห็นไหม skill 4บล็อกได้นะผม เนี่ยยืนบล็อกได้เลย โอ้โห อย่างซวยครับผม ตัวนี้โดน nerf ไปนะ โอเคครับผมก็มีประมาณเท่านี้ในส่วนตัวของอัปเดตนะ โอ้โห รู้สึกว่าอัปเดตนี้น่าจะเป็นอัปเดตใหญ่มากเลยนะผม เพราะว่าหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะผม ของ map นี้นะ ก็ปล่อยอัปเดตออกมาแบบใหญ่มากนะผมสำหรับอัปเดตนี้ และ map ที่เรายังรอคอยให้การอัปเดตเหมือนเดิมก็คือ The Strongest Battleground นะผม ไม่ยอมอัปเดตสักที Sneak Peek แล้ว Sneak Peek อีก Sneak Peek อยู่นะครับผม ไม่เคยคิดจะอัปเดตเลย ขอบ่นหน่อยแล้วกันพี่ขอโทษจริงๆนะสุดหล่อ <laughs> โอเคครับก็น้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ EP นะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปฟาร์มตัวคาชิโมะก่อนนะผม quest ยังไม่เสร็จเลย